สวัสดีค่ะ สวัสดีสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ มามื้อนี้มีของแซ่บๆ มาสู่กินคือเก่าเด้อค่ะเด้อ ตำบักหุ่ง สะตอ อันนี้กุ้งแม่น้ำบาร์บีคิวเด้อค่ะเด้อย่าง ผักก็มีสะตอ ผักบุ้ง ผักหลายอย่างหลายแนวเด้อค่ะเด้อ และนี่ก็มี นี่ก็จะมีผ้าขี้ริ้ว ผ้าขี้ริ้วต้มเด้อค่ะเด้อ ต้มแซ่บๆ แล้วก็เป็น อันนี้เป็นน่องขาลายเด้อค่ะเด้อ แบบเป็นชิ้นใหญ่ต้มเปื่อยๆ ก็มี แบบลวกจิ้มก็มีเด้อค่ะเด้อ อันนี้เป็นลวกจิ้มแบบบางๆ ลวกจิ้ม แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องค่ะ โอ้ย ตำบักหุ่งใส่บักขามเปียกเด้อค่ะเด้อ กุ้งแม่น้ำ ย่างบาร์บีคิว แบบหวานๆ แซ่บๆ พี่น้อง แบบ โอ้ย ลม หน้าต่างข่อยเปิดเลยอ่ะ มันลมแฮงพี่น้องคะ ลวกแล้วเด้อ ต้มแล้วเด้อพี่น้องคะ ต้มแบบเปื่อยๆ แล้วเด้อพี่น้องคะ บ่แม่นดิบเด้อเนี่ย ง่ายๆ ผักบุ้ง อ๋อ เผ็ด แต่จางยังเปิด ลมแฮงพี่น้องค่ะ เปื่อยๆ กินง่ายๆ ขาลาย ลมนะคะ อ้าว ปวดตาเฮ้ย ต้มได้ หาตะไคร้ใบมะกรูด เกลือ แซ่บๆ หอมๆ พี่น้องคะ อันกุ้งแม่น้ำนี่พี่น้อง ค่ะ พี่น้องคะ หน้าต่างข่อยเปิด ได้ยินเสียงลมเสียงหยังนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยว จบคลิปแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องคะ เอาไว้โอกาสหน้าจั่งพ้อกันคลิปใหม่เด้อ ฮักแพงกันคือเก่านั่นล่ะ คิดฮอดคิดถึงเด้อค่ะเด้อ มีเมนูแซ่บๆ มาสู่กินมา บ่ได้พ้อกันหลายมื้อหลายเว็น ปิดคลิปแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องค่ะ ตอนนั้นต่างมันเปิด พอดีเฮ็ดคลิปมันบ่ได้ล็อกหน้าต่างดี มันก็เลยอันนี้ พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณ ขอบคุณความฮักความแพง ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ย ไปหาพวกเจ้าเด้อ